สวัสดีค่ะหน่อยจังอกซัง Channel เมียญี่ปุ่นในไทยค่ะพบกันเป็น อี พี ที่สองนะคะในวันนี้เราจะมาพูดหัวข้อที่ว่าพบกับสามีญี่ปุ่นได้ที่ไหนหรือเจอกันได้อย่างไรประมาณนี้นะคะค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับใครนะคะที่มีความใฝ่ฝันอยากจะแต่งงานกับคนต่างชาติโดยเฉพาะชาติญี่ปุ่นมาถูกที่แล้วค่ะติดตาม อี พี ของหน่อยไว้นะคะเพราะว่ามันอาจจะเป็นแรงผลักดันหรือแรงบันดาลใจบางสิ่งบางอย่างหรือนำปรับนะคะนำเอาไปปรับใช้นะคะแบบของหน่อยเนี่ยนำเอาไปปรับใช้ให้มันเข้ากับแบบของตัวเองนะคะบางทีอาจจะทำให้เพื่อนๆที่กำลังมองหาสามีต่างชาติผัวฝรั่งผัวญี่ปุ่นหรือผัวต่างชาติอะไรก็ได้นะคะบางทีมันอาจจะได้เจอเร็วขึ้นค่ะเพื่อนๆคะถ้ามาเจอกับหน่อยมันชอบที่จะมีคำถามทุกทีค่ะ อี พี สองนี้ก็เหมือนกันค่ะหน่อยก็จะมีคำถามนะคะถามเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเพื่อนๆนะคะปลูกดอกไม้หรือดอกกุหลาบเนี่ยสมมุติว่าเป็นดอกกุหลาบแล้วกันนะคะสมมติว่าเพื่อนๆนี่ปลูกดอกกุหลาบไว้สวยมากออกดอกสะพรั่งสวยมากแต่ว่าสวนของเพื่อนๆน่ะอยู่ในป่าลึกเลยป่านี้ลึกมากชนิดว่าการเดินทางเข้าไปในป่าเพื่อจะไปหาสวนดอกไม้สวนเนี้ยยากมากทุรกันดารนะคะสวยแค่ไหนคนก็แบบว่าเออคงแบบไปยากลำบากก็เออเปลี่ยนใจแล้วล่ะไปหาซื้อไปหรือไปหาที่อื่นดีกว่าว่าไม่ไปแล้วสวนนี้อะไรอย่างเงี้ยในทางกลับกันนะคะสมมติว่าคุณเป็นเจ้าของสวนดอกไม้ต้องการเงินต้องการเงินต้องการขายดอกไม้คุณจะทำยังไงคะในเมื่อลูกค้าของคุณไม่สามารถที่จะเข้ามาหาสวนคุณได้เพราะว่ามันลึกมากทุรกันดารเข้ามาก็ลำบากกลับกันค่ะคุณก็ควรที่จะนำดอกไม้ตัดดอกไม้ตัดกิ่งนะคะออกไปขายที่ตลาดคุณจะต้องนำพาหรือหอบสินค้าของคุณดอกไม้ของคุณนี้เดินทางออกไปที่ตลาดเพราะว่ารู้ๆอยู่ว่าที่ตลาดนั้นจะมีผู้คนมากมายมาหาซื้อของและในจำนวนผู้คนเหล่านั้นจะต้องมีหนึ่งในหนึ่งคนนั้นจะต้องมาซื้อดอกไม้ของเรานั่นเองค่ะเพื่อนๆคะเช่นเดียวกันค่ะถ้าว่าเพื่อนๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้ผัวฝรั่งเราก็ต้องหาวิธีการเออหรือผัวญี่ปุ่นนะคะแหมลืมไม่ได้ค่ะว่าผัวญี่ปุ่นเพราะว่าโดยส่วนตัวของหน่อยจังแล้วเนี่ยก็คือหน่อยมีผัวญี่ปุ่นค่ะก็คือเราต้องนำของของเรานำสินค้าของเราออกไปหาผู้บริโภคค่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะ เข้าเรื่องเลยค่ะ หน่อยนะคะ ได้เจอกับสามีของหน่อยโดยการหน่อยนี่ไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ในตอนนั้นนะคะ ประมาณหกปีที่แล้วนะคะ ครั้งแรกเลยที่หน่อยเจอกับสามีญี่ปุ่นก็คือหน่อยไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ไปกับน้านะคะ หน่อยมีน้าสองคนซึ่งแต่งงานกับคนญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ ท่านนะกลับมาที่บ้านมามาบวชลูกว่างั้นเถอะ เมื่อเสร็จธุระการบวชลูกหลานเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็จะเดินทางกลับไปในตอนนั้นนะคะ พวกหน่อยก็ซื้อตั๋วเครื่องบินให้มันตรงกับวันกลับของน้าสิคะ ของน้าของหน่อยสิคะ เพื่อที่หน่อยเนี่ยจะได้เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับน้านะคะอ่าเหมือนกันกับที่แบบว่าหน่อยเล่าเมื่อกี้ไหมคะ เมื่อเรามีดอกไม้ เราก็ต้องนำไปขายที่ตลาด ค่ะ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะคะ ก็คือหน่อยไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในในเริ่มแรกที่ไปในครั้งแรกที่ไปก็ยังไม่กล้าคิดหรอกค่ะ แอบคิดลึกๆอยู่ในใจค่ะว่าอยากจะเจอ อยากจะเจอผู้ชายญี่ปุ่นอยู่ แต่ไม่กล้าพูดนะ อายอ่ะ แต่ว่าพอไปนะคะ เหมือนแบบว่าเอ่อฟ้าลิขิตหรือว่าพรหมลิขิตอะไรอย่างนั้นนะคะ ที่จะให้ไปเจอกับเนื้อคู่ก่อนกับสามวันนะคะ ตอนนั้นไปเที่ยวนะคะ ฟรีวีซ่าก็คือถ้าเกิดว่าเรามีพาสปอร์ตซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วมีคนการันตีมีที่พักให้เราที่ประเทศญี่ปุ่น เราก็สามารถไปเที่ยวได้สิบห้าวัน ทีนี้ก่อนที่หน่อยจะหมดอายุหมายถึงว่าฟรีวีซ่านี้แหละค่ะ มันจะหมดอายุสิบห้าวันใช่ไหมคะ ก่อนกลับสามวันค่ะ หน่อยก็ได้เจอ จากเจอสามีนะคะ จากการแนะนำของเพื่อนของน้าหน่อยนะคะ เขาก็แบบว่าพอเห็นหน่อยปุ๊บ แล้วหน่อยก็ต้องเราต้องเสนอตัวเลยนะคะ แบบว่าเออเราโสดนะอะไรอย่างเงี้ยเราต้องกล้าพูดด้วย ไม่ใช่ว่าคุณอยากได้ผัวญี่ปุ่นหรือผัวฝรั่งอะไรอย่างงี้คุณไม่กล้าที่จะสื่อสารหรือมัวแต่ขี้องขี้อายอย่างงี้มันก็มันก็ไม่ใช่นะ เราน่าจะเราต้องกล้าพูดค่ะ สื่อสารออกไปเลยบอกว่า เออ ฉันก็อยากได้ผัวญี่ปุ่นเหมือนกันอ่าแรงค่ะ และแล้วพวกเพื่อนๆของน้าหน่อยซึ่งเป็นคนไทยนะคะ เขาก็บอกสามีเขาว่ามีเพื่อนไหมมีคนไทยเขาโสดนะ มาเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วสามวันเขาจะกลับแล้ว โอ้ยแล้วในที่สุดคำตอบก็มาค่ะ ได้พบค่ะ ได้พบกันจริงๆ และแล้วเขาก็นัดนะคะ เขาก็นัดสามีของหน่อยมาเจอกันนะคะ แล้วสามีของหน่อยก็มาดูตัวหน่อยแล้วเราก็ได้ไปเที่ยวด้วยกันในตอนในตอนเย็นนะคะ ในตอนเย็นนั้นไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคำตอบใน อี พี นี้นะคะว่าพบกับ ผัวญี่ปุ่นได้อย่างไร ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่ทุรกันดารหรือว่า แบบว่าเป็นที่ที่มองไม่เห็นจริงๆ เราก็ต้องพาตัวเองนะคะ ออกไปให้มันถึงที่ผู้บริโภคเลย ไปถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ นี่คือวิธีการของหน่อยนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะสำหรับอีกคนอื่นๆนะคะสำหรับวิธีการของคนอื่นๆ ทุกวันนี้มันสะดวกอย่างที่หน่อยบอกนะคะ ก็คือมันมีการติดต่อทางโลกโซเชียลเยอะขึ้น มันน่าจะสะดวกกว่าของหน่อยเยอะโดย ยังไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นก็คงจะพบกับแฟนญี่ปุ่นหรือผู้ชายญี่ปุ่นได้นะคะ ค่ะเพื่อนๆคะรุ่นน้องๆ ทุกวันนี้ที่เขาเก่งเรื่องโซเชียลเรื่องอ่าอินเทอร์เน็ตนะคะเขาก็ได้สามีญี่ปุ่นกันเยอะแยะมากมายนะคะ วิธีการเท่านั้นค่ะ หาวิธีการว่าวิธีการไหนจะเหมาะกับเพื่อนๆหน่อยขอให้หน่อยขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่มีความใฝ่ฝันอยากจะได้ผัวต่างชาติเหมือนหน่อยนะคะสำหรับ อี พี นี้คงต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วอย่าลืมติดตาม อี พี อื่นๆนะคะ คงจะต้องเริ่มเข้าสาระความบันเทิงแล้วล่ะค่ะ อี พี ต่อๆไปอย่าลืมติดตามชมนะคะ